กฎแห่งความสำเร็จ กฎข้อที่ 1 อย่ายอมแพ้ กฎข้อที่ 2 อย่าลืมกฎข้อที่ 1 ตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จก็จะคงอยู่ตราบนั้น สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมิงใหญ่เล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ผมมีนิทานเรื่องเถ้าธุลีแห่งพระเมตตามาเล่าให้ฟัง ไปรับฟังกันได้เลยครับ เถ้าธุลีแห่งพระเมตตา นักแคว้นโบราณที่ชื่อว่าสุรินทารา มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมพระนามว่าพระเจ้าสุเมธะ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ผู้คนเคารพยกย่องว่าเปี่ยมด้วยศีล สมถะ และความเมตตาอย่างล้นเหลือ พระองค์ถือธรรมะเป็นที่พึ่งสูงสุด ทรงสร้างวัดและโรงทานทั่วแคว้น บางคืนพระองค์เสด็จออกไปแจกอาหารให้คนยากจนด้วยพระหัตถ์เอง พระราชาจึงเป็นที่รักของประชาชน แต่ในส่วนลึกของพระทัยนั้น พระองค์กลับเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนทำดีมากเท่าไหร่ ใจกลับไม่สงบเท่าที่ควร มีบางอย่างที่ยังขาดไป บางสิ่งที่ลึกกว่าความดีภายนอก คืนหนึ่ง พระองค์เสด็จไปที่ชายขอบแคว้น เพื่อเยี่ยมดูชีวิตชาวบ้านโดยไม่ให้ใครรู้ ขณะเดินผ่านทุ่งนา พระองค์พบชายชราคนหนึ่งกำลังก่อกองไฟอยู่ริมหนองน้ำ ท่าทางซอมซ่อแต่มีแววตาสงบ พระองค์เข้าไปใกล้แล้วเอ่ยถามว่า ท่านลุง เหตุใดจึงมานั่งอยู่ตรงนี้ยามค่ำดึกป่านนี้ยังไม่หลับหรือ ชายชราหันมามองแล้วยิ้ม หลับสิพะยะค่ะ แต่หลับด้วยใจที่ไม่ต้องมีเตียง พระราชาแปลกใจ หลับโดยไม่ต้องมีเตียง หมายความว่าอย่างไร ชายชรากล่าวว่า เมื่อใจวางลงตรงพื้นแห่งธรรม ไม่ว่าจะยืน เดิน หรือนอน ก็เหมือนหลับอยู่ในความสงบทั้งสิ้น พระราชานิ่งฟังแล้วนั่งลงข้างๆกองไฟ ลมหนาวพัดมาเบาๆ เสียงกบร้องในหนองน้ำดังแผ่ว พระองค์ถามต่อว่า ท่านพูดถึงธรรมะ ข้าอยากรู้ว่าท่านเป็นใคร ชายชราตอบว่า ข้าเป็นชาวบ้านธรรมดา หาเลี้ยงชีพด้วยการทำคันนา แต่เมื่อข้าพบความทุกข์ ข้าไม่ได้หนีมันอีกต่อไป ข้าเพียงมองดูมันเฉยๆ แล้วความทุกข์ก็ละลายไปเอง พระราชานิ่งงัน ความสงบของชายผู้นั้นแผ่วเข้าสู่ใจพระองค์เหมือนลมอุ่นที่พัดเข้าใจในหนาวเย็น พระองค์ถามว่า แล้วท่านไม่โกรธ ไม่กลัว ไม่หมองสิ่งใดเลยหรือ ชายชรายิ้มอีกครั้ง ข้าเคยโกรธ เคยกลัว เคยหวัง แต่เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเกิดดับเหมือนควันไฟ ข้าก็ปล่อยไปทีละน้อย จนเหลือแต่ความเงียบในใจ พระราชารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในอกสั่นสะเทือน พระองค์อยู่กับชายชรานั้นทั้งคืนจนรุ่งสาง แล้วกล่าวว่า คืนนี้ข้ารู้สึกว่า ข้าได้เรียนรู้ธรรมะมากกว่าที่เคยเรียนจากพระหลายรูปเสียอีก ชายชราหัวเราะเบาๆ พระธรรมอยู่ทุกที่พะยะค่ะ แม้แต่ในเถ้าธุลีที่เจ้าก้าวผ่าน มันก็พูดอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เรามักไม่ได้ฟัง หลังจากวันนั้น พระเจ้าสุเมธะเสด็จกลับวัง แต่หัวใจพระองค์ไม่เหมือนเดิม พระองค์เริ่มเงียบมากขึ้น ไม่เร่งเร้าให้คนทำดี ไม่ออกประกาศธรรมอย่างเข้มงวดเหมือนเก่า แต่กลับมองทุกอย่างด้วยสายตาอ่อนโยนขึ้น พระองค์เริ่มเห็นความทุกข์ของคนธรรมดาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เริ่มเห็นว่าการสั่งให้คนเป็นคนดี ไม่ได้ทำให้เขาพ้นทุกข์ยิง พระองค์เริ่มเข้าใจว่า ความดีที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกบังคับ แต่เป็นสิ่งที่ผลิบานจากความเข้าใจ แต่ในประการดังกล่าว ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจพระองค์ เสนามนตรีบางคนเริ่มสงสัยว่า พระองค์อ่อนแอ เพราะไม่ลงโทษผู้กระทำผิดหนักเหมือนก่อน พระองค์เพียงยิ้มแล้วตอบว่า การลงโทษทำให้คนกลัว แต่ความเข้าใจทำให้คนเปลี่ยน คำพูดนั้นแพร่ไปทั่ววัง มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย วันหนึ่ง พระราชาถูกเชิญไปพบพระปราชญ์แห่งเมืองใกล้เคียงชื่อว่า ท่านอาจารย์นิรุทธิ พระปราชญ์รูปนี้มีชื่อเสียงด้านการปฏิบัติภาวนาและความเข้าใจในเรื่องกรรม พระราชาเสด็จไปกราบแล้วถามด้วยความจริงใจว่า ท่านอาจารย์ ข้าเป็นกษัตริย์ที่ทำบุญมาก แต่ใจข้ายังไม่สงบเลย เหมือนมีบางสิ่งที่ติดอยู่ในใจ ปราชญ์นิ่งมองอยู่นานก่อนกล่าวว่า สิ่งที่ติดอยู่ไม่ใช่กรรมเก่า แต่คือความเชื่อว่าเจ้าคือผู้ทำบุญ พระราชานิ่งไปนาน คำพูดนั้นเหมือนมีดที่เฉือนบางสิ่งในใจให้หลุดออก เจ้าทำบุญ แต่ยังถือบุญเป็นของตน บุญที่แท้ไม่มีเจ้าของ เมื่อใดที่เจ้าปล่อยบุญให้ไหลกลับสู่ธรรม เมื่อนั้นใจจะว่างจริง พระราชากลับวังด้วยความสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยการใคร่ครวญ พระองค์เริ่มสังเกตทุกอย่างรอบตัว เสียงน้ำไหล เสียงลมพัด เสียงหัวเราะของชาวบ้าน ทั้งหมดกลายเป็นเสียงแห่งธรรมที่บอกว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง พระองค์เริ่มละการทำบุญใหญ่โต หันมาเดินเล่นกลางหมู่บ้าน พูดคุยกับคนยากจนโดยไม่บอกว่าเป็นกษัตริย์ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ช่วยหญิงชราคนหนึ่งตักน้ำจากบ่อ หญิงชราไม่รู้ว่าเป็นใครจึงพูดว่า ขอบใจนะโยม โลกนี้มีคนใจดีอยู่น้อยนัก พระราชายิ้มตอบเพียงว่า ถ้าเรามองทุกคนด้วยใจดี โลกนี้ก็เต็มไปด้วยคนใจดี วันต่อมา พระราชาประชุมขุนนาง ประกาศว่า ต่อไปนี้ เราจะไม่วัดค่าความดีของใครด้วยพิธีหรือฐานะ แต่จะวัดจากความเมตตาที่แผ่จากใจออกไป มีหลายคนงง บางคนคัดค้าน แต่พระองค์ไม่ถือสา เพราะรู้ว่าการเปลี่ยนโลกต้องเริ่มจากใจตนเองก่อน หลายปีผ่านไป แผ่นดินสุรินทราเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ไม่มีการลงโทษรุนแรง แต่คนกลับทำดีมากขึ้น เพราะเขาเห็นแบบอย่างจากพระราชาไม่ใช่กลัวพระราชา ชาวบ้านพูดกันว่า เมื่อใดที่พระองค์มองเรา ใจเราจะสงบ เหมือนท่านมองเห็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น จนเมื่อพระเจ้าสุเมธะแก่ชรา วันหนึ่ง พระองค์เสด็จออกไปนั่งคนเดียวริมฝั่งน้ำ สถานที่เดียวกับที่พบชายชราผู้ก่อกองไฟในอดีต พระองค์ยิ้มเมื่อคิดถึงคำพูดนั้น ธรรมะอยู่แม้ในเถ้าธุลีที่เจ้าก้าวผ่าน พระองค์หยิบเถ้าธุลีเล็กๆ จากพื้นขึ้นมา เป่ามันให้ปลิวไปตามลม แล้วกล่าวเบาๆว่า แม้สิ่งเล็กที่สุดก็มีธรรมะในตัวมันเอง หากใจเรามองเห็น พระองค์หลับตา มือวางบนเข่า ลมหายใจช้าลงอย่างสงบ พระราชาไม่สวรรคตเพราะโรคหรือชรา แต่เพราะใจวางลงอย่างแท้จริง ผู้คนพบพระองค์ในท่านั่งสงบ มีรอยยิ้มอ่อนโยนดุจผู้ที่เห็นความจริงหมดแล้ว หลังจากนั้นชาวบ้านสร้างเจดีย์เล็กๆ ไว้ที่ที่พระองค์นั่ง เรียกที่นั่นว่า เจดีย์เถ้าธุลี เพื่อระลึกถึงพระราชาผู้เข้าใจว่า ความดีที่แท้มิใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการละสิ่งเล็กในใจให้ว่าง คติลึกทางจิตใจจากเรื่องนี้ 1. บุญที่แท้มิได้อยู่ที่ทำมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ใจไม่ถือว่าข้าเป็นผู้ทำ 2. ความเมตตาไม่ต้องประกาศ แต่จะเผยออกมาเองเมื่อใจวาง 3. ความดีที่มีอัตตาคือประตูแห่งความสงบ 4. ธรรมะอยู่ในสิ่งธรรมดา ถ้าใจเรานิ่งพอที่จะฟัง ฟังนิทานจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบนิทานแนวนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับ นิทานเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอมาฟังพร้อมๆกันได้กับสมิงใหญ่เล่าเรื่อง สวัสดีครับ